สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกี๊ยวหมูน้ำตรา CP ราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นอีกหนึ่งประเทศอาเซียนที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายครับจากรายงานการท่องเที่ยวของกัมพูชาช่วงครึ่งปีแรกของปี 2557 ที่ผ่านมามีชาวต่างชาติมาเยือนทั้งหมด 2,200,000 คนเพิ่มขึ้นจากครึ่งปีแรกของปี 2556 ร้อยละ 5 โดยนักท่องเที่ยวหลักได้แก่เวียดนาม จีน เกาหลีใต้ ลาว และญี่ปุ่นครับส่วนนักท่องเที่ยวไทยช่วงครึ่งปีแรกของปีที่ผ่านมาเดินทางมากัมพูชาถึง 106,000 คน และวันนี้พี่ไอน์สไตน์ก็ได้พาน้องๆมาเยือนที่กัมพูชาอีกครั้ง โดยจุดหมายปลายทางของเราวันนี้อยู่ที่เมืองกำปงโสมครับ เมืองกำปงโสมหรือที่รู้จักกันดีอีกชื่อหนึ่งว่าสีหนุวิลซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งในสมัยสมเด็จพระนโรดมสีหนุปกครองประเทศกัมพูชาสีหนุวิลเป็นเมืองชายทะเลที่สงบมีชายหาดสลับเนินเขาเตี้ยๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่กัมพูชาไม่แพ้เมืองใหญ่ๆอย่างพนมเปญหรือเสียมเรียบเลยล่ะครับซึ่งก่อนที่เขมรแดงจะยึดอำนาจเมืองแห่งนี้เคยเป็นสถานที่พักผ่อนในวันหยุดของเหล่าคหบดีชาวกัมพูชาปัจจุบันกำปงโสมเป็นเมืองท่องเที่ยวเต็มรูปแบบโดยเฉพาะบริเวณริมชายหาดที่ทอดตัวเป็นแนวยาวมีโรงแรมและเกสต์เฮาส์ทุกระดับซึ่งส่วนใหญ่เป็นของนักลงทุนชาวออสเตรเลียฝรั่งเศสและอังกฤษครับ ในขณะที่ใจกลางเมืองค่อนข้างแออัดจอแจมีถนนลาดยางที่ทรุดโทรมรวมไปถึงตลาดเก่าๆแหล่งจับจ่ายของคนท้องถิ่นครับและระหว่างที่พี่ไอน์สไตน์เดินทางมาที่กำปงโสมก็สังเกตเห็นว่าระหว่างทางจะมีร่มสีเขียวๆตั้งเรียงรายเป็นระยะระยะพอเข้ามาในเมืองก็เห็นทั้งร่มและป้ายสีเขียวที่มีลักษณะคล้ายๆกันตั้งอยู่เป็นจุดๆไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหน้าร้านขายของน้องๆลองทายกันดูสิครับว่าร่มสีเขียวแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ให้บริการเกี่ยวกับอะไร
เอาละสิเห็นได้เลยนะว่าในเมืองของเขาหรือว่าตามชานเมืองมีร่มอยู่ตลอดเลยนะเห็นไหมให้ลองทายซิว่าร่มตรงนี้ถ้าเราเห็นว่าปักอยู่หมายความว่าร้านนี้ที่นี่ให้บริการอะไรคิดครับ คิดมาท่องเที่ยว
คิดโอเคขายปีกนกโอเคมีใครคิดต่างจากนี้ไหม
บริการ
เมื่อกี้ keyword ที่พี่ยามบอกคือค่ะบริการ
สีแดงก่อนเลยครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศกัมพูชา
ด้านไหนเอ่ยให้คำปรึกษาพาเที่ยว
ก็แบบประมาณว่าให้ความช่วยเหลือเกี่ยวแบบทุกด้านนะคะ
กับนักท่องเที่ยวเหมือนเป็น information center
นี่นะ
อ่ะคนอื่นไหมมีอีกไหม
น่าจะเป็นร้านขายของปิพวกขายของชำพวกนี้ครับเพราะเห็นมีถังน้ำแล้วก็มีพวก กระป๋องน้ำและพวกแบบนี้อยู่ครับ
คือขายของทั่วไป
ขายของปิครับพวกน้ำดื่มของใช้พวกนี้ครับ
ขายปลีก
ครับ
อ๋อขายปลีกขายปลีก พี่รอนบ้าง
ครับ ผมสังเกตดูจากสัญลักษณ์ที่เป็นรูปปีกนะครับนึกถึง การขนส่งครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของ เป็นกรมไปรษณีย์ของเขาหรือเปล่าที่แบบว่าถ้าเกิดเห็นสัญลักษณ์อันเนี้ยต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งของส่งไปรษณีย์หรือว่าพัสดุอะครับ
เป็นเหมือนกับไปรษณีย์แต่ว่ารับจ้างส่งของ
ใช่ครับ
อ้าวละสิครับมีเหตุผลนะฮะ
พี่อาร์มฟังสีแดงเนี่ยสาระมันเยอะไปค่ะมันเครียด
สาระเยอะไปครับ
ทีมหนู
คิดว่าเป็นอุปกรณ์ดำน้ำอะค่ะเขาให้เช่าหรือว่าขายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแถวนั้นมันเป็นชายหาดอะค่ะ
ไอ้คนนี้มั่งไอ้คนนี้มั่งคนนี้มั่ง
คนไหนครับ
ที่หนาวหนาวเนี่ยค่ะ
หนาวหนาวข้างบนอ่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นบริการส่งของครับ
เหมือน
มาอยู่ฝั่งพี่มาอยู่ฝั่งพี่เลยมาอยู่ฝั่งพี่วิ่งมาเลย
เป็นประมาณไปรษณีย์อย่างนี้ป่ะครับ
ครับ
รับจ้างส่งของ
ครับ
คือเราก็ไม่รู้นะว่าเขาไปส่งให้แทนหรือว่าเขาอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันไปลองฟังพี่ตั๊กกันบ้างพี่ตั๊กครับมาเลย
ผมเลยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าที่กัมพูชานั้นนะครับผมมีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาเที่ยวกันก็คือประมาณ 2.2 ล้านคนเลยนะครับเมื่อปี 57
ที่ผ่านมา
ถูกต้องครับผมอย่าลืมนะครับว่าร่มสีเขียวๆนะฮะ ที่ทุกคนได้เห็นแล้วมันคือที่ขายน้ำชาเขียวครับผม
ใช่
จริงเหรอครับ
ผมหยอกคุณเล่นครับ มันคือมุกตลกครับผมแต่ว่าของจริงฮะอยู่ตรงนี้แล้วฮะ มันคือไปรษณีย์ย่อยนั่นเองครับผม
เขาจะส่งเป็นแบบไหนครับพี่
นี่ครับส่งเป็นแบบนี้ครับผมมีกล่องด้วยครับผม
อันนี้คือแบบบ้านเรา
ใช่ฮะแบบบ้านเราฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของที่กัมพูชา กล่องจะเป็นสีเขียว
ไปกันที่น้องซันบ้าง
ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าไปรษณีย์เนี่ยไม่ใช่ครับ ของผมเนี่ย ร่มสีเขียวๆนี่คือ ที่แลกเงินครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่นักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะ เขาก็เลยอำนวยความสะดวกในการเปิดแฟรนไชส์เป็นร่มเขียวๆเนี่ยให้นักท่องเที่ยวสามารถแลกเงินได้
หมายความว่าถ้าพี่ไปเที่ยวกัมพูชา พี่ไม่มีเงินแบบ สกุลของเขา
ใช่ครับ
พี่เอาดอลลาร์
ดอลลาร์ได้หยวนได้อะไรได้หมดเลย
ไปแลกที่ร่มเขียวๆนี่
ใช่แม้แต่เงินไทยของเราเนี่ยก็แลกได้ครับ
ที่แลกเงิน
ใช่ครับ
เปิดอย่างเป็นทางการด้วย
ใช่ครับ
พี่หนูเนกันบ้าง
พี่จะบอกว่าล่มเขียวๆถ้าสังเกตดีๆเป็นที่โอนเงินค่ะที่กัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่า in trend มาก คือเขาจะไม่โอนเงินแบบตู้ ATM ตู้ ATM สังเกตได้ไม่มีเลยเขาใช้ร่มนี่แหละค่ะเป็นที่โอนเงินเพราะว่าเขาจะโอนเงินแบบเป็นระบบเอ้าแค่มีโทรศัพท์
ประเทศนี้คือสู่อาเซียนแล้วนะ
ใช่
แต่ว่า ไม่มีตู้ ATM
โอนเงินผ่านล่ม
ไม่มี
เดี๋ยว
มันไม่ได้ผ่านล่ม
สีน้ำเงิน น้ำเงินไม่มีใครฟังพี่หนูเล็กเลยครับ
ฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อนฟังให้จบ
โอนเงินผ่านล่ม
มันไม่ได้โอนเงินผ่านล่มแต่ล่มเป็นสัญลักษณ์เพราะว่าเขาจะโอนเงินผ่านระบบแค่มีมือถือ
สมมติพี่รอนจะโอนเงิน
โอนเงินทำไงผมจะโอนเงิน
แสบคอแล้วเนี่ย
จะโอนเงิน
ผมจะโอนเงินทำไง
มาที่ร่มสีเขียว
ร่มสีเขียวปั๊บ
พี่ก็บอกเบอร์โทรหนูไป
บอกเบอร์โทรคนที่จะโอนไปให้นะครับ
บอกเบอร์โทรหนูแล้วพอพี่โอนไปปุ๊บ
ครับโอนปุ๊บ
พอโอนปุ๊บเขาก็จะให้สลิปเนี่ยบิลเนี่ยมันจะมีรหัสรหัสพี่ก็โทรบอกหนูหนูเล็กตอนนี้พี่โอนให้แล้วนะเอารหัสไปเลยหนูก็ไปรับที่ร่ม
ครับ
ก็เอารหัสเนี่ยไปรับแล้วก็ได้มาเลยเงิน
ก็คือที่ร่มเนี่ยคือเขาจะมีเงินสดเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แต่เป็นการโอนเงินไม่ใช่ปั๊บแล้วโทร
ผ่านระบบ
ข้อ C ครับเอาไว้โอนเงิน
นะ
เอาละสิร่มสีเขียวนะครับเขาจะให้บริการใด กดครับ กดครับ ข้อนี้น่าสนใจมากมาดูกันครับว่าน้องๆเลือกข้อไหนฮะ เอาละสิมาดูกันครับร่มสีเขียวเป็นสัญลักษณ์การให้บริการเกี่ยวกับอะไรที่กัมพูชาครับ
เอ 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 เอ
และคำตอบนะครับให้บริการด้าน ข้อ C ครับ
คนกัมพูชาเขาไม่โอนเงินกันที่ธนาคารหรือตู้ ATM เหมือนบ้านเราหรอกนะครับน้องๆ แต่จะโอนผ่านระบบที่เรียกว่าวิงซึ่งจะมีแฟรนไชส์อยู่ทั่วประเทศกัมพูชาเลย หาง่ายมากๆ ส่วนวิธีโอนก็ง่ายมากๆเหมือนกันครับ แค่มีโทรศัพท์มือถือก็โอนเงินให้กันได้แล้ว เดินเข้าไปที่ร้านไหนก็ได้ ที่มีสัญลักษณ์ร่มสีเขียว หรือป้ายสีเขียวที่เขียนว่าวิงแบบนี้ บอกเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เราจะโอนเงินให้ จ่ายเงินที่ต้องการโอน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เสียค่าโอนครั้งละ 1.5 ดอลลาร์เท่านั้น โอนเสร็จเขาก็จะมีสลิปมาให้ ซึ่งในสลิปจะมีรหัสพิเศษ คนที่ไปรับเงินก็แค่บอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง และรหัสให้ตรงกัน โดยคนจ่ายเงินจะโทรมาที่เบอร์นั้น เพื่อตรวจสอบว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเบอร์โทรศัพท์ตรง รหัสตรง ก็รับเงินได้เลยแหม่สะดวกจริงๆนะครับ
แหมเพิ่งรู้นะครับว่าวิงเนี่ยมันเหมือนกับการบินจริงๆแต่ว่าเป็นเงินเนี่ยบินไปแต่ว่าก่อนไปถึงข้อ3ครับวันนี้ดร.สวิทก็มีความรู้ดีๆมาฝากเราด้วยครับ
ครับผมวิงนี่คือชื่อของระบบเนอะของการโอนเงินอันนี้เราก็รู้แล้วว่ากัมพูชาเขาไม่ได้ ด้อยพัฒนาขนาดนั้นใช่ไหมเขามีเทคโนโลยีเราตามเขาอาจจะยังไม่ทันไม่มีระบบนี้ที่บ้านเรา
ที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ
อย่างเรื่องของไปรษณีย์จริงๆแล้วเนี่ยก็น่าเชื่อถือนะแต่มันผิดไง ผิดนะฮะ ขอโทษหรือยัง
อะไรฮะ
ขอโทษหรือยัง
ขอโทษด็อกเตอร์ครับ
เอาเป็นว่าระบบของวิงเนี่ยเป็นระบบที่เรายังไม่เคยรู้จักแต่ไม่รู้จักไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้ไม่ได้ ไม่รู้นะฮะก็ขวนขวายดูแล้วกันเมื่อกี้สังเกตสังกากันดีมากนะครับเห็นคำว่าวิงก็ตีความกันใหญ่เลยกัมพูชาเมื่อกี้สถิติบอกว่าครึ่งปีนะ 2.2 ล้านเนี่ยครึ่งปี
ครึ่งปีเดียว
ครับผมดังนั้นใน1ปีเนี่ยมี 3-4 ล้านคน แต่ก็ยังแพ้เรานะประเทศไทยปีหนึ่งมากกว่า 20 ล้านคน รายได้การท่องเที่ยวของประเทศไทยนี่อันดับหนึ่งนะครับในการนำรายได้มาสู่ประเทศนะครับก็จริงๆแล้วอาเซียนนะครับรวมตัวกันเนี่ยก็มองว่าบางประเทศก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวน้อยบางประเทศอาจจะมีนักท่องเที่ยวมากเราอยากจะทำให้มันเป็น one destination
ครับ
ความหมายคือจุดหมายปลายทางเดียวกันเป็นแหล่งท่องเที่ยวร่วมกันนะครับกัมพูชาเขามีของดีบนธงเขามีรูปอะไร นครวัดนะครับเป็นมรดกโลกนะครับตั้งแต่ปี 2535 นะครับเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเลยนะครับของเราก็มีวัดพระแก้วมีวัดอรุณมีสิ่งสวยงามมากมายนะครับเราอยากให้นักท่องเที่ยวนอกอาเซียนเนี่ยเข้ามาสร้างรายได้ให้คนนะครับแล้วก็เราก็พัฒนาการท่องเที่ยวของเราร่วมกันเป็นแพ็กเกจก็ได้นะครับไปจากประเทศไทยเข้ามาเลเซียต่อสิงคโปร์อย่างเงี้ยทุกคนได้หมดเลย
ครับผมโอ้ที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเวลาที่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันด้วย
ใช่
นะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสีแดงกับสีน้ำเงินครับห่างกันอยู่แค่3คะแนนเท่านั้น ในส่วนของข้อ3ข้อต่อไปนี้ย้ำอีกทีนะครับคะแนนจะ คูณ2นะครับเพราะฉะนั้นนิดเดียวนะฮะอ้าวมาดูกันครับข้อ3ไปต่อที่สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
การมาเยือนประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียของพี่ไอน์สไตน์ในวันนี้จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งกลุ่มชนพื้นเมืองที่มักตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแหล่งภูเขาไฟนั่นก็คือชาวคาโรนั่นเองครับ